ใส่เลย แจ่วข้นๆเลย ห่างหายไปโดนพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มากับน้องชายพี่น้อง เหลืองเนาะ
ครับ เหลือง
ชื่อเหลืองนะครับ มากินซอยจุ๊นำกันพี่น้อง พอดีได้เมนูแซ่บๆ บ่ได้กินโดนเลยเด้พี่น้อง มีนี่พี่น้อง อันนี้ก็ อันบักพร้าว บักพร้าวเพิ่นว่างามๆเลยพี่น้อง เนื้อตัวนี้ อันนี้เป็นอันเสือร้องไห้เนาะ หรือว่าบักพร้าวบ้านเฮาเอิ้นนะครับ เนื้อสันพี่น้องงามๆเลยนี่พี่น้องเนาะ อู้ย ไปเอาแต่เช้ามื้อเช้านี่ นี่ตับพู้นนะ อู้ พู้นนะ ได้มาบักหลายหนึ่ง <laughs> กับแจ่วข้นๆ เอา แจ่ว โอ้ แจ่วตัวนะ ข้นๆเลย เอา เหลือง ลุยเลยเฮา มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเด้อ กินบักพร้าวมันก่อนนะ นี่บักพร้าวเอิ้นพี่น้อง เหลือง โอ้ แซ่บของแท้เลย เอา ลุยเลยเฮา เอา ลุยเลย บ่เบียดหรอกเนาะ ไปเอาเนื้อมาแต่เช้าๆพี่น้อง อยู่อันเขียงเนื้อ บ้านแดงน้อย พี่ชายเพิ่นจัดไว้ให้ เนื้องามๆ พี่แดง อยู่บ้านแดงน้อย นี่พี่น้องเด้อเนื้อมัน เอาเลยเหลือง เอาลุยเลย ไปเลยเฮา
มาเลยครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม
<laughs> กินสองคนมันต้อง กินซอยจุ๊มันต้องสองคนเนาะ
ครับ กินผู้เดียวบ่แซ่บ
กินผู้เดียวบ่แซ่บเด้อ ใส่เลย แจ่วข้นๆเลย ห่างหายไปโดนพี่น้อง นี่พี่น้องขอมา <laughs> จัดให้ใหม่ เอามานี่ เนื้อเสือเนื้อมะพร้าว ก็แซ่บดีเว้ย พลอยดีนะ ตับเนี่ย เอา ใส่มะระเลย พันใส่มะระยัง นี่ เออ โอ้ มันหลายขนาด ของคู่กัน เสียงหยังน้อมเนาะ <laughs> เสียงแมวฮ้องว่ามันเด็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวตกใจนำ
อันนี้ 30 กีบพี่น้อง เสียงเป็นตาย้านเด้พี่น้อง เสียง โอ้ เนื้อมันสดแฮง เป็นเนื้องัวน้อยครับ 30 กีบ พันตับ
เอิกพร้าวพี่น้อง
บ้านเฮาเอิ้นบักพร้าวเนาะ เอิกบักพร้าวนะ ผมว่าแซ่บดีพี่น้อง พลอยดีนะ แต่ว่ามันต้องเป็นแข็งๆ มัน มันได้ไหม้มีดนะ เริ่ม เอา คุยเลยฮะ มัน เอาอยู่ตรง กินอยู่บ่ได้ไหม
คุยกับ โอ้ ตับนี่แซ่บ
หึ
ต้องคุยกับตับนี่แซ่บ
เอาลองดู ของแท้เลยแม่ เนื้อมันพลอยดีเนาะ คุยเอาให้หลาย บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง นั่นน่ะ เหงื่อแตก เหงื่อแตก กินสองคนแซ่บดีว่ะ ขาดแนวแก้คาวว่ะ เนาะ
คืออยาก
เหงื่อแตก เหงื่อแตกเลยพี่น้อง ห่างหายไปโดน ซอยจุ๊ บรรยากาศในบ้านพี่น้อง เสียงอาจจะมีเสียงดังแหน่ เฮียแน่แมวหลายขนาด โอ้ สุดยอดเลย ตอนใหญ่ๆ นะ โอ้ ตับ ไหนมันนำ เจ้าที่ไล่ขนาด เข้ากันขนาดพี่น้องกับเนื้อ แมงวัน
ฝูงบินต่ำ
เอาพี่ เอาคนละตอนสองตอนเนี่ย เอามันอิ่มเลยเด้อ เผ็ดตัว แมงวันหลายพี่น้อง
พันผักอีเลิศ
โอ้ ลืม ลืม
ผักนางเลิศ
ลืมผิดตัว มากินมะพร้าว คักเลย เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้อง แจ่วบดพอดีเว้ย คุยเลยเฮา เอา แซ่บบ่
แซ่บครับ
ครับ แซ่บครับ แซ่บ เอานี่ เอาเลย คุณถ่ายเลยเนาะ พวกนี้เอาไปก้อย ไปก้อยพี่น้อง ไปก้อยกิน ห่างเหินไปโดนนะครับ เอาไป ใส่เลย เหงื่อแตก เหงื่อแตก เอา เหงื่อแตก เหงื่อแตก พี่น้อง แซ่บหลาย เรื่องเผ็ดนะครับ ได้ซอยจุมาแซ่บๆ เลยมัน เอาไปเลยนะ ทั้งตับทั้งอะไร เอา คลิปนี้เอาซ้ำไปพี่น้อง ได้ซอยจุมาแซ่บๆ พี่น้อง ซอยจุมี นี่ บักพร้าวหรือว่า อันหยังก็ เสือร้องไห้เนาะ ครับ แต่ว่ามันนี่พร้าวแท้พี่น้อง มันเป็นอัน เป็นแข็งๆ เนี่ย
ยำกึดๆ ดี
ยำกึดๆ ดีแล้วก็เนื้อพลอยๆ ตับหวานๆ พี่น้อง แซ่บของแท้ มื้อนี้มีน้องชายมากินนำ แซ่บ แซ่บเนาะ
แซ่บครับ
เอากะขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ถ้ากินบ่สุภาพกะขอโทษขออภัยนำ เสียงอาจจะมีเสียงดังแน่พี่น้องกะขอโทษขออภัยนำ กินอยู่ในบ้านเนาะ พี่น้องขอมากะจัดให้ซอยจุแซ่บๆ เลย เป็นเนื้องัวน้อย ขอบคุณอันทางร้านนำ ร้านบ้านแดงน้อยนะครับ พี่ชายพี่แดงเพิ่นจัดเนื้อแซ่บๆ มาให้พี่น้อง โอ้ มีแต่เนื้องามๆ เลย ไปเอาแต่เช้ามา เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ